นายคนนี้มาโรงพยาบาลด้วยอาการท้องอืดมาถึงก็
โอ้โห
โอ้โหคิวเพียบเลยแต่ไม่เป็นไรเราท้องอืดเนี่ยไม่ฉุกเฉินอะไรรอหน่อยนะ
โอ้ย มาคิวเยอะงี้วะเนี่ย โอ้ย รอไม่ไหวแล้วงี้เอาไงดีวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรทำอะไรอยู่ๆทำอะไรเนี่ย
เป็นไรเป็นอะไร
มันเจ็บหัวใจ
ไอ้ตะไล หลอกจะแซงคิวเขาถึงกับแกล้งเป็นโรคหัวใจเฮ้ยแกแค่ท้องอืดได้ไอ้บ้า
มันเจ็บหัวใจโอ้โห
เจ็บหัวใจเฮ้ยพวกเราไปช่วยกันพาหาหมอหน่อย
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกหัวแตกแรงกว่ามันเยอะเลยมันแค่ท้องอืดแหมแสดงเก่งเนี่ย acting เลิศเลยนะแกเนี่ย
พวกเราไปช่วยกันพาหาหมอหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่แซงคิวเหรอ
โอ้ยเจ็บหนักขนาดนี้ไม่ต้องตามคิวแล้ว
เฮ้ยแต่มันเกรงใจแต่มันเกรงใจ
แหมมีเกรงใจว่ะเฮ้ย
ไม่ต้องเกรงใจไปหาหมอไปเลยลูก
เอา เอา เอาเอาเอานั่นนั่นดูสิมันแซงไปทั้งแถวเลยมันแค่ท้องอืด
โอ้ไม่ต้องห่วงพี่ ใจเย็นใจเย็นหมอ
เป็นไรครับเป็นไร
รักษาพี่ก่อนเลยครับฉุกเฉินครับฉุกเฉินพี่ใจเย็นไม่ต้องกลัวถึงมือหมอนะพี่
ขอบคุณพี่มาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณเป็นอะไรมา
ท้องอืดครับหมอท้องอืดครับหมอ
เฮ้ยเขายังอยู่นี่เต็มสองรูหูเลย
นี่คุณมาขอยาช่วยย่อยเหรอ
อ๋อครับผม
มาแล้ว
ใจ
มาหมดเลย
เอ็งเป็นอะไรอะ
เอ้ยบอกพี่ยังไม่ไปอีกเหรอ
ยังไม่ได้ไปไหนอะมึงเป็นอะไร
ผมเจ็บหัวใจพี่
ท้องอืด
บอกตรงๆเอาไปชิมบอกหมออย่างนี้มึงเป็นอะไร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 
ผมก็ขอยาช่วยย่อยครับผมก็ขอยาช่วยย่อยครับ
เอ็งมาขอยาช่วยย่อยใช่ไหม
ครับพี่
โอ้โห ลงมานี่ลงมานี่เลย ตายซะ
อย่า เอาให้ตายเอาให้ตายเฮ้ยแต่ดีนะแกเนี่ยตายแล้วไม่ท้องอืดยาช่วยย่อยไม่ต้องแล้วล่ะ